สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะ ถ้าพูดถึงต้นไม้ที่กำลังได้รับความนิยม อยู่ในเวลานี้อีกต้นหนึ่งนั่นก็คือต้นไทรใบสักค่ะ ต้นไทรใบสักหรือ Fiddle Fig เรียกชื่ออื่นว่าไทรใบขอหรือไทรใบยอ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่นิยมปลูกเอาไว้ในห้องนอน หรือห้องนั่งเล่น ในบริเวณบ้านหรือว่าออฟฟิศที่ทำงาน ความนิยมมาแรงค่ะ พอๆกับต้นมอนสเตอร่าเลยทีเดียวนะคะ เป็นต้นไม้ฟอร์มสวย มีลำต้นตั้งสูงตรง และโอบล้อมด้วยใบขนาดใหญ่ที่หยักพลิ้วสีเขียวสวยงาม เป็นพืชเขตร้อนในตระกูลไทรที่เหมาะกับอากาศร้อนชื้นอย่างบ้านของเราค่ะ ต้นไทรใบสักเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะ ชอบแสงแดด ซึ่งถ้าเราปลูกใส่ลงไปในกระถางเอาไว้ในห้อง ก็ให้เขาได้โดนแสงแดดบ้างสักวันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ต้นไทรใบสักไม่ชอบน้ำที่มากเกินไป ก็รดน้ำให้ สามถึงสี่ วันสักครั้งหนึ่งก็พอค่ะ อย่ารดน้ำบ่อยเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ต้นเน่าตายได้ ส่วนวัสดุที่ใช้ปลูกก็ให้ใช้ดินร่วนที่โปร่ง และน้ำสามารถซึมผ่านระบายได้ดีค่ะ บางท่านที่ปลูกต้นไทรใบสักแล้วก็เลี้ยงไว้ในกระถาง อาจจะพบเห็นแล้วก็เจออาการที่ขอบใบเหลืองหรือว่าแห้ง กลายเป็นสีน้ำตาล ก็เนื่องจากว่ามีการรดน้ำให้มากเกินไป วิธีแก้ก็คือให้รดน้ำน้อยลงค่ะ และถ้าวัสดุหรือดินที่ใช้ปลูกมีความแน่นทึบมากไป เวลารดน้ำก็จะทำให้ระบายน้ำได้ไม่ดี ก็จะทำให้ต้นไทรใบสักโคนรากเน่าได้ ให้รดน้ำ สามถึงสี่ วันสักครั้งก็พอนะคะ โดยให้รดน้ำในช่วงเช้าของวันค่ะ การปลูกต้นไทรใบสัก จะว่ายากก็ไม่ยาก จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย ถ้าเรารู้จักธรรมชาติของต้นไม้ชนิดนี้ ก็จะทำให้ต้นเขาเจริญเติบโตและสวยได้ดั่งใจเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเคล็ดลับที่จะทำให้ต้นไทรใบสักมีใบสีเขียวที่สดใส และก็สวยงามก็คือ ให้วางกระถางที่ปลูกต้นไทรใบสักเอาไว้ตรงที่มีแสงแดดรำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าให้โดนแดดแรงเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ใบไหม้และใบไม่สวยค่ะ การทำความสะอาดก็สามารถทำได้ค่ะ ด้วยการใช้ผ้าหรือว่าสำลีชุบน้ำหมาดๆ เช็ดที่ใบเพื่อทำความสะอาดฝุ่นที่มาจับบนใบ และถ้าอยากจะให้ใบมีความเงางาม ก็ใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวเช็ดด้านบนของใบ ก็จะทำให้ใบเงางามมากขึ้น สำหรับที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเช็ดนะคะ และถ้าหากนานวันเข้า ใบของต้นไทรใบสักเริ่มแก่ ก็ให้ตัดแต่งใบที่แก่และกิ่งของต้น เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชื่นชอบการปลูกต้นไทรใบสักนะคะ และถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ